สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับการทำงานของกล่องแยก8ไลน์นะครับ ทดสอบไปในตัวนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ การทำงานแต่ละ channel นะครับ ปรับเบสกลางแหลมนะครับอันนี้ผมปรับไปแล้วนะครับ แต่ละช่องนะครับ ช่องนี้ก็น่าจะเป็น snare นะครับ อันนี้เป็นกระเดื่องนะครับ ปรับโทนเสียงที่เราชอบได้อิสระนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ เดิมๆ sound front เดิมๆเสียงมายังไงนะครับ แล้วกล่องแยกลายปรับช่วยยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงทดสอบกันนะครับ สัญญาณมาแรงมากเลยนะครับแจ็คแคนนอนนะครับ ผมเปิดที่คอมแค่ 3% นะครับ สัญญาณมาจนไฟ peak ติดขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ปรับ ตัว snare ให้ดูนะครับ ครับ snare เดิมๆนะครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมปรับ ใส่เอฟเฟกต์ให้มันด้วยนะครับ ใส่ Echo ให้มันนะครับ แตกต่างแน่นอนนะครับ มาดูกระเดื่องครับ อันนี้แต่งแล้วนะครับ เดี๋ยว ฟังเสียงที่มาจาก sound front โดยตรงนะครับ จากคาราโอเกะโดยตรงนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังปรับแต่งดูนะครับ เป็นยังไง ความแตกต่างนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ แต่ละ channel นะครับ เราอยากจะเน้นเครื่องดนตรีชิ้นไหนปรับแต่ง สมมติ sound front เรา กระเดื่องดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า snare ไม่ดีอย่างเงี้ยครับ อยากจะมาปรับตัว snare ตัวเดียวก็ใช้กล่องแยกลายช่วยได้นะครับ ปรับโทนเสียงให้มันได้นะครับ ทุกช่องทุกชิ้นนะครับ ปรับได้อิสระนะครับ เพิ่ม volume หรือเบสกลางแหลมให้มันได้ทุกช่องทุกชิ้นนะครับ นะครับ เสียงแหลมนะครับ ทุกอย่างนะครับ เบสนะครับ ใส่หูฟังนะครับ ถึงจะได้ยินนะครับ เบสสายครับ อันนี้เป็นทอมครับ นานๆมาที ช่องนี้จะเป็นคาเบลครับ ไม่ค่อยมีครับเพลงนี้ เดี๋ยวผมกด เดี๋ยวผมจะลองกด ตัวคาเบลนะครับ นะครับคาเบลนะครับ จะเร่งจะลดก็ได้นะครับ แต่ละช่องนะครับ ปรับอิสระนะครับ จะเน้นกระเดื่องก็เน้นไปนะครับ เน้น snare ก็เน้นไปนะครับ โอเคครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถทักแชท เฟซไลน์ YouTube นะครับ ทุกช่องทางนะครับของทางร้านนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทางร้านมีรับประกันกล่องนะครับ และดูแลหลังการขายนะครับ มีคู่มือการใช้งานให้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ